วันนี้เราก็มาล้างรถกันครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ วันนี้ผมมานำเสนอเจ้าคันนี้ครับ รถที่อยู่บนสไลด์วันนั้น วันนี้เป็นของคุณลูกค้าแล้วครับ เฉพาะสำหรับลูกค้าที่ไวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ช้าก็ มองคนคนอื่น มองคนอื่นเขาขับไปนะมาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนครับ ด้านหน้าครับ เป็นกันชนหน้า Hybrid แบบนี้ครับ พร้อมเขี้ยวเงินนะครับ อันนี้หลายบาทนะครับผมกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Hybrid เรียบร้อยแล้วครับและที่สำคัญครับคันนี้เป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับผมตั้งแต่โรงงานออกมานะครับ เรามาดูกันครับว่ารถสีเดิมทั้งคันจริงหรือเปล่านะครับ ดูด้านหน้าก่อนเลยครับว่ามีเฉี่ยวชนหนักมาบ้างไหมนะครับผมนี่ครับ ฝาเดิมครับ ไม่เคยทำสีนะครับผมนี่แบบนี้ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ซอกในเดิมนะครับ คานเดิมนะครับผมนี่ครับ การันตีได้เลยครับว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญครับมาต่อเลยของแต่งไม่หมดเพียงเท่านี้ครับล้อโมดูโรนะครับ ญี่ปุ่นแท้นะครับผมจัดทรงให้ด้วยโช้คเทอินนะฮะนี่และสเกิร์ตข้างครับแบบนี้ครับเป็นสเกิร์ต Hybrid ทั้งซ้ายและขวาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจุดเด่นจุดขายของ Honda Freed นะครับผมอยู่ที่ ภายใน ประตูสไลด์ไฟฟ้าครับอ่าภายในคันนี้ครับเป็นภายในเบาะหนังสีเบจนะครับผมเปลี่ยนให้ครบ ครบเรียบร้อยนี่ครับคันนี้ครับเป็นจอ Android สิบ นิ้วพร้อมกรอบตรงรุ่นเรียบร้อยคันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ สามารถใช้งานได้ครับ ฟังเพลงผ่านบลูทูธได้นะครับ เลื่อนเล่นแอปใส่ยูทง YouTube ไวฟง Wi-Fi ได้หมดนะครับผมอ่ะภายในก็ประมาณนี้ครับรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บงานให้เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างครับไป แล้วเรามาต่อที่ด้านท้ายรถครับ ด้านหน้าเป็นกันชนหน้า Hybrid กระจังหน้า Hybrid เรียบร้อย ด้านข้างก็เป็นสเกิร์ต Hybrid นะครับ ด้านหลังครับนี่ครับ กันชนท้าย Hybrid แบบนี้ครับ มันจะเป็นต่อสองชิ้นแบบนี้นะครับผมนี่มันไม่มีรอยต่อนะ คือมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ากันชนท้าย Hybrid ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับนี่ครับ ไฟท้ายครับก็เป็นไฟท้าย Hybrid เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างใสนะครับ ผมไฟเป็น แอล อี ดี ตรงนี้เรียบร้อยฮะนี่ครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับผมเรามาดูด้านท้ายครับนะครับ นี่ครับสำหรับ Honda Freed ครับ มีชนหนักมาหรือเปล่า ไม่มีชนแน่นอนครับ ดูได้เลยครับ ซอกเดิมนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่เป็นไงซอกเดิมฮะและภายในของเขากว้างขวางโอ่โถงอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Honda Freed คันนี้ครับ ชุดแต่งครบๆเลยครับ กันชนหน้าเป็น Hybrid กระจังหน้า Hybrid กันชนท้าย Hybrid สเกิร์ตข้าง Hybrid นั่งลงนั่งลงก็ได้นั่งลงเออนั่งนั่งสบายสบายช่องกูสบายสบายอยู่แล้ว กันชนหลัง Hybrid ไฟท้าย Hybrid นะครับผมคันนี้ครับเสนอราคาแค่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ไวเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ใครที่ช้านะครับ ก็นั่งนั่งแบบผมเลย นั่งอย่างเงี้ย แล้วก็มอง ดูคนอื่นขับนะโอเคตามนี้ครับ
ไอเนี่ยไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้ไม่พูดอ่ะ
ไม่ให้ไงจะพูดทำไมอ่ะถามดิเก็บไว้ถามเออ